สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ท่านผู้ชมทุกท่านคงจะเห็นภาพของความวุ่นวาย บริเวณศาลอาญาเมื่อวานนี้แล้วนะครับ ในช่วงที่มีการจะอ่านคำพิพากษาของศาลเรื่องการขอประกันตัว 7 แกนนำม็อบ3กีบ ซึ่งมีกลุ่มซึ่งเรียกว่าธรรมศาสตร์และการชุมนุม แต่ผมอยากจะเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มของพวกอันธพาลที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้ที่รักประชาธิปไตย เป็นคนรุ่นใหม่เป็นอนาคตของชาติ แต่การกระทำเมื่อวานที่ศาลอาญา เป็นการไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองและทำตัวอยู่เหนือกฎหมาย อะไรที่ไม่ถูกใจก็จะต้องใช้ความรุนแรงเรียกร้องและคุกคามคนอื่น เราจะทนต่อพฤติกรรมกลุ่มอันธพาลกลุ่มนี้ได้นานสักแค่ไหน กฎหมายต้องบังคับใช้อย่างเท่าเทียมกัน วันนี้ก็มีข่าวจากท่านอธิบดีศาลอาญา ได้ออกมาแถลงข่าวในเรื่องนี้ ลองฟังดูครับ วันนี้ อธิบดีศาลอาญาชี้ม็อบขู่ศาลไม่มีประเทศไหนในโลกสั่งเช็คกล้องวงจรปิดดำเนินคดี เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมานายสิทธิโชคอินทรวิเศษอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญากล่าวถึงเหตุการณ์กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ทำการชุมนุมหน้าบันไดศาลอาญา เพื่อเรียกร้องกดดันให้ประกันตัวแกนนำกลุ่มราษฎรเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2564 ว่า ทางศาลอาญากำลังตรวจสอบข้อมูลจากกล้องวงจรปิด และรายละเอียดทั้งหมดอยู่ ให้ละเอียดชัดเจนถ้าหากมีการกระทำที่มีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลทางศาลอาญาก็จะดำเนินการเอง ในส่วนข้อหาอื่นในภาพรวมเช่น ความผิดฐานดูหมิ่นศาลหรือความผิดลักษณะนี้ ก็จะขอให้สำนักงานศาลยุติธรรมดูข้อมูลจากคลิป เพื่อดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ต่อไป ส่วนความผิดพรบฉุกเฉินหรือพรบโรคติดต่อ เป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจการดำเนินการต้องแยกกันสำหรับเรื่องการตรวจสอบจะใช้ระยะเวลานานหรือไม่นั้นขณะนี้ทางผู้อำนวยการศาลอาญา กำลังตรวจสอบอยู่คาดว่าเร็วๆนี้จะมีการดำเนินการ เราอยากดำเนินการให้เร็วแต่ติดปัญหาเรื่องการพิจารณาคดีเพราะติดโควิด ถ้ามีจำเลยที่ถูกกล่าวหาว่าละเมิดอำนาจศาลติดประกันอยู่ในคดีอื่นแล้ว เราสามารถเรียกตัวมาได้ง่ายก็จะดำเนินการเร็วขึ้น พฤติกรรมที่มากันเป็นม็อบและมาตะโกนด่าและแสดงออกตามที่เห็นในคลิป มันเป็นการข่มขู่ศาลข่มขู่ผู้พิพากษาและไม่คำนึงถึงหลักกฎหมายที่ควรจะเป็น ไม่มีประเทศไหนในโลกที่มีการเข้ามาขู่ศาลถึงหน้าศาลแบบศาลอาญาประเทศไทย ถ้าเป็นประเทศอื่นเขาจับกันหมดแล้วขนาดเราปล่อยให้เขาใช้สิทธิเสรีภาพได้อย่างเต็มที่ในยุคนี้ก็ยังถูกกล่าวหาว่าทำศาลให้เป็นเรือนจำ ซึ่งเป็นคำพูดของกลุ่มทนายมาหลายครั้งหลายคราซึ่งมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง สังเกตจากเมื่อวานเราก็ไม่ได้คัดกรองอะไรเข้มจนเกินปกติ แต่กลุ่มนี้กลับมาใช้ปฏิกิริยากดดันศาลด่าทอหยาบคาย อันนี้ไม่ใช่การใช้สิทธิ แต่เป็นการก้าวร้าวไม่เคารพกฎหมายมากกว่า ซึ่งท่านผู้ชมทุกท่านคงได้เห็นแล้วว่า กลุ่มนี้กระทำตัวโดยไม่ยำเกรงกฎหมายแต่อย่างใดทั้งสิ้น ขอเรียกร้องให้ทางศาลดำเนินการอย่างเฉียบขาดเพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่างต่อไป ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวซึ่งเกี่ยวข้องกับม็อบมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ